ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า
ณวินาทีนี้หนึ่งในนักเตะที่น่าสงสารและน่าเห็นใจที่สุดคงเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากมาโกรอยส์กัปตันทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แนวรุกตัวเก่งที่ต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งครับ หลังล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่เขาต้องพบกับความผิดหวัง หลังจากต้นสังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมรักตั้งแต่วัยเด็กต้องพลาดแชมป์บุนเดสลีกาในนัดสุดท้ายของฤดูกาลทั้งที่ทุกอย่างครับอยู่ในมือพวกเขาแล้วแท้ๆ โดยวันนี้ขอบสนามของเราจะขอมาให้กำลังใจรอยส์กันสักหน่อยครับกับชายผู้ผิดหวังที่น่ายกย่องที่สุดคนนี้ ย้อนไปก่อนเกมบุนเดสลีกานัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนที่ผ่านมา ดอร์ทมุนด์ที่นำจ่าฝูงขอแค่ชนะพวกเขาก็จะคว้าแชมป์ทันที โดยเซบาสเตียนเคล ผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับตัวของรอยส์ไปว่าทั้งสโมสรและทั้งเมืองจะมีความสุขมาก หากมาโกรอยส์สามารถคว้าแชมป์ครั้งนี้ได้ ผมรู้ว่ามันมีความหมายอย่างไรกับเขาในฐานะกัปตันทีม ในฐานะผู้เล่นของดอร์ทมุนด์มาโก้เขียนเรื่องราวมากมายที่นี่และทำสิ่งยอดเยี่ยมที่สโมสรแห่งนี้มานานหลายปี สิ่งหนึ่งที่คนมักจะพูดเกี่ยวกับเขาก็คือ ไม่เคยสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่บดบังเขาอยู่เสมอ ก่อนเกมสื่อหลายสื่อ แฟนบอลจากทั่วโลกยังพูดถึงและหลายคนก็ยังคอยเชียร์ให้มาโกรอยส์ปลดล็อกกับแชมป์ลีกครั้งนี้ให้ได้สักที แต่ความฝันก็ต้องพังทลายลงเมื่อเจอกับความจริงอันโหดร้าย ภาพที่ทุกคนได้เห็นในตอนจบก็คือรอยส์นั่งอยู่กลางสนามพร้อมกับคราบน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ไม่อยู่ ซึ่งเป็นความผิดหวังที่เราได้เห็นแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับชายคนนี้ ดอร์ทมุนด์ทำได้แค่เสมอกับไมนซ์ในขณะที่บาเยิร์นยังคงสามารถเก็บชัยชนะและแซงคว้าแชมป์ได้สำเร็จนั่นเท่ากับว่ารอยส์ต้องเป็นราชันไร้มงกุฎเป็นรองแชมป์เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้ว นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับสำหรับนักเตะคนหนึ่งที่ทำเพื่อทีมรักขนาดนี้ และเขาทำมันอย่างสุดหัวใจมาโดยตลอด เขาไม่เคยทิ้งทีมไปไหนเลยครับ ก่อนหน้านี้ทั้งมาริโอเกอร์เซ่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เฮนริกมาคิตยาน อินคายกุนโดกัน ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง อุสมันเดมเบเล่ คริสเตียนพูลิซิต เจดอนซานโช หรือจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ทุกคนเลือกที่จะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์เมื่อมีทีมใหญ่กว่าติดต่อเข้ามา แต่ยกเว้นคนหนึ่งครับ นั่นก็คือมาโกรอยส์แม้จะมีดีกรีระดับแข้งยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาสามสมัย แข้งยอดเยี่ยมของเยอรมันแห่งปีอีกสองสมัย แต่รอยส์ก็เลือกที่จะอยู่กับดอร์ทมุนด์เสมอมา แม้จะเคยได้รับความสนใจจากหลายทีม รวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกที่เคยต้องการเขาเป็นอย่างมาก แต่คำตอบของเขาเหมือนเดิมเสมอมาครับ คือเขาจะไม่ไปไหน แม้ว่าเพื่อนร่วมทีมคนแล้วคนเล่าจะย้ายออกไป และก็ประสบความสำเร็จมากมาย แต่ความต้องการและความฝันของชายคนนี้ก็คือการพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมรักไปให้ถึงแชมป์ เราจะสามารถเรียกรอยส์ได้ว่าเป็นอีกนักฟุตบอลที่ภักดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์และน่ายกย่องมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็คงไม่ผิดนัก และแน่นอนหลังจากที่พบกับความผิดหวังครั้งใหญ่ในฤดูกาลหน้าก็จะมีนักเตะดอร์ทมุนด์ชุดปัจจุบันหลายคนที่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่า แต่สำหรับรอยส์แล้ว เขาจะยังคงยืนหยัดอยู่หน้ากำแพงสีเหลืองดำในถิ่นซิกแนลอีดูนาพาร์คเพื่อทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยสโมสรที่เขารักแบบที่เขาเคยทำมาเสมอ และท้ายนี้ก็ขอชื่นชม และยกย่องมาโกรอยส์จากใจจริง นี่คือนักฟุตบอลแบบที่มีเพียงไม่กี่คนที่เราจะได้เห็นบนโลกแด่ผู้ผิดหวังที่น่ายกย่องที่สุดมาโกรอยส์
ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า